ถึงที่ลงแล้วอะ เร็วมากเลย
บอกเขาด้วย
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่น
บอกมันด้วยว่า
ดั้มซิ่งนะคะ
บอกมันเด้อแบบอยู่นี่เด้ออยู่กับเกบุรีรัมย์เด้อบอก
อยู่กับเถ้าแก่บุรีรัมย์ <laughs> พี่โบทักมาด้วย
ทักว่าอะไร
เอาว่าขายควายแล้วอะ
เดี๋ยว
ขายแล้วนะคะ ควายขุน ยี่สิบ ยี่สิบสองตัวนะคะทุกคน ขุนมากี่เดือนนะพอสามเดือนกว่าป่ะ
สามเดือนครึ่ง
สามเดือนครึ่ง
เกือบสี่เดือนเนาะ
เกือบสี่เดือน เรามาส่งที่คอกแล้วนะคะ เขาให้เพาะถอยเข้าตรงนี้
หลายเขา ตรงไหม ตรง
นี่นะคะทุกคน เราเอาหกล้อมานะคะ หักหมดเลย เจ้าชองออย ลุงถามว่าเจ้าชองออยเนียง อันนี้ก็เอามาสองหกล้อนะคะ เพราะว่ารถฝั่งทางนี้หนึ่งคันนะคะ แล้วก็รถพ่อหนึ่งคันนะคะ เพราะว่าขนคันเดียวไม่หมด ก็ตั้งแต่ทำสีมาเพิ่งได้ออกวิ่งงานนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือนุ่นเพิ่งตื่นนะคะ เสียงก็จะแหบๆ ฝั่งนี้ก็เป็น อีซูซุ โรบคอปเหมือนกันนะคะ ถึงแล้วนะคะ บ้านเขาฝนตกหนักจน ดูเมฆฝนด้วย
เราอ๋อตึงเตี้ยแกพูดมาหน่อยตัวแก เมื่อว่าโจรเช็ดมาตรงเรียนเลย
เรียนเราเอ้ย
นี่เขาเอาลงแล้วนะคะทุกคน ทั้งหมดมันยี่สิบสองตัวนะคะ แต่นุ่นไม่รู้ว่า พ่อขายมาในราคาเท่าไหร่นะคะทุกคน
พวกพวกพวกไอ้ตัวเล็กคัดเข้าคอก ก็เลย ใช่เนี่ย
จ้า
ใช่มันใช่เด้อน่ะ
ง่ายจ้ะ อืม
อืม อ่า
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ ดูตัวนี้ โอ้โห ใหญ่มากนะคะทุกคน เดี๋ยวจะทยอยเอาลงจากรถนะคะ เขาบอกว่าเอาตัวเล็กๆเข้าคอก ทางมันก็จะเฉะนะคะทุกคน เพราะว่าฝนตกหนักมา ตอนที่ออกมาก็คือฝนตกตลอดทางนะคะ อันนี้ส่งที่อำเภอสตึกนะคะทุกคน จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
เอาเนี่ยคือตัวเมียนเสา เรียง เลิกเรา เรียงเตอเสากิลอนะ กายเสจันมาข้างพองนายจองไปไกล ประจำ หัดกระบายใจ ดัก กรอลงเลยเลง เฮ้ย เฮียเอ็มเคยโตจะอะไร จ้า
<laughs> ก็จะเป็นควายขุนล็อตแรกนะคะของ พ่อยอดนะคะ ที่เลี้ยงนะคะที่ขุนนะคะ แล้วก็ปล่อยขายนะคะ ล็อตแรกเลยนะคะทุกคน รู้สึกจะร้องไห้นะคะ คิดถึง มาอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะคะทุกคน มาอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะ พี่ยอดบอกว่า เลี้ยงได้แค่นี้แหละทุกคน
ลบมาตรง
<laughs> เลี้ยงได้แค่นี้แหละ ให้มาอยู่กับเจ้าของใหม่แล้ว พ่อเลี้ยงได้แค่นี้ ต้องเอาตังค์ไปออกรถเกี่ยวนะคะ ไปจ่ายค่ารถเกี่ยวนะคะทุกคน
ใจใจใจมาข้างมาข้าง
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ ทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
โอ้